When there's no hope hiding, no chance concealing what deep down I felt for you. Oh, I regret for
จากสาวน้อยบุรีรัมย์เติบโตในกรุงเทพ วินาทีนี้ค่ะ เธอดังไกลไปทั่วโลก พร้อมทำลายทุกสถิติเป็นใครไม่ได้ วันนี้เราจะพาไปเปิดประวัติของลิซ่า ลลิษา มโนบาล หรือที่รู้จักกันในนามของลิซ่าจากวง Blackpink ค่ะ
But I don't close the door, waiting a chance.
ลลิษา มโนบาล เธอเกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบ ค่ะ มีชื่อว่าลลิสา นามสกุลมโนบาล ชื่อเดิมปราณปริยามโนบาลค่ะ เกิดที่จังหวัดบุรีรัมย์ เติบโตในกรุงเทพมหานคร ชื่อเดิมคือปราณปริยามโนบาล ซึ่งต่อมาเปลี่ยนเป็นลลิษา มโนบาล คำว่าลลิสาแปลว่าผู้ที่ได้รับการยกย่อง และมีชื่อเล่นในวัยเด็กว่าป๊อกแป๊กนั่นเองค่ะ และลลิสตามลำดับค่ะ ลิซ่าใช้ชีวิตในวัยเด็กอยู่กับมารดาชื่อคุณจิตทิพย์ สกุลเดิมมโนบาล เป็นชาวจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ และมีบิดาบุญธรรมชื่อมาโคบรอยไวเลอร์ เป็นชาวสวิต เป็นที่ปรึกษาการประกอบธุรกิจร้านอาหาร และเป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านอาหารไทยในกรุงเทพมหานครค่ะ ลิซ่าจบการศึกษาระดับมัธยมศึกษาจากโรงเรียนประภามนตรีหนึ่งและสอง เธอได้รับการเรียกขานว่าเป็นเด็กกิจกรรมตัวยงของโรงเรียนค่ะ เธอเคยเป็นตัวแทนโรงเรียนประกวดร้องเพลงในโครงการสามคุณธรรมนำไทยที่จัดโดยศูนย์คุณธรรม และได้รับรางวัลรองชนะเลิศประเภททีมเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ค่ะ
Past we simply let be. But I don't close the door.
ลิซ่าเธอเริ่มสนใจวัฒนธรรมเคป๊อปตั้งแต่สมัยยังเด็ก และตัดสินใจที่จะเป็นศิลปินเคป๊อป เธอสนใจการเต้นตั้งแต่เป็นนักเรียนประถมศึกษาเลยทีเดียวค่ะ และสามารถเต้นท่าฟรีซได้ตั้งแต่อายุ สิบเอ็ด ปี ไปจนถึงการเต้นหางเครื่องและรำไทย นอกจากนี้ค่ะ เธอยังเรียนร้องเพลงกับประภัสสรเทียมประเสริฐเจ้าของรางวัลโทรทัศน์ทองคำและสุภาพันธ์ภกากรกุล ผู้ฝึกสอนการร้องเพลงประจำรายการ True Academy Fantasia ค่ะ ลิซ่าเคยแข่งขันเต้นในโครงการ To Be Number One และเป็นหนึ่งในสมาชิกของ Visa Cool ทีมนักเต้นที่มีสมาชิกทั้งหมด สิบเอ็ด คนค่ะ ซึ่งไปแข่งขันในรายการ แอล จี Entertainer ล้านฝันสนั่นโลกทางช่อง เก้า ในเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ค่ะหลังจากการแข่งขันจบลง วงวีซ่าคูก็ได้รับรางวัลพิเศษประเภททีม หนึ่งในสมาชิกของวงวีซ่าคูคือแบมแบม ซึ่งต่อมาค่ะ เป็นสมาชิกเพียงคนเดียวที่ได้ออดิชั่นกับทางค่าย เจ วาย พี Entertainment ปัจจุบันค่ะ เป็นสมาชิกวง ก็อตเซเว่น ค่ะ ต่อมาค่ะเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ค่าย วาย จี Entertainment ก็ได้มาเปิดออดิชั่นในประเทศไทยเป็นครั้งแรกค่ะ จากมีการสมัครราว สี่พัน คน ลิซ่าเป็นคนเดียวที่สามารถผ่านการคัดเลือกจาก วาย จี Audition Thailand และได้เข้ามาเป็นศิลปินฝึกหัดของ วาย จี อย่างเต็มตัวเมื่อวันที่ สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ค่ะ ก่อนเปิดตัวและเข้าสู่วง Blackpink ค่ะ ลิซ่าเริ่มเป็นที่สนใจในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า หลังจาก วาย จี อัปโหลดวิดีโอการเต้นของเธอลงบน YouTube ในคลิปที่ชื่อ Who's That Girl ในวันที่ สาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ค่ะ เธอปรากฏอยู่ในมิวสิกวิดีโอของแทยังสำหรับเพลงรินการินกา เป็นหนึ่งในนักเต้นประกอบร่วมกับสมาชิกของวงดนตรีชาย ร่วมสังกัดไอคอนและวินเนอร์ค่ะ ในเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ลิซ่าเป็นนางแบบให้กับเสื้อผ้าแนวสตรีของโนนากอน ร่วมกับ บี ไอ และบ๊อบบี้ค่ะ หลังจากการฝึกหัดนานกว่า ห้า ปีค่ะ ลิซ่าได้เป็นหนึ่งในสมาชิกวง Blackpink และยังเป็นศิลปินต่างชาติคนแรกในค่าย วาย จี Entertainment Blackpink เปิดตัวครั้งแรกด้วยซิงเกิลอัลบั้ม Square One วางจำหน่ายในเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ซิงเกิลนำ Whistle ประสบความสำเร็จด้วยการออกคิวบนชาร์ตของเกาหลีใต้ ทำให้ Blackpink ได้เข้าชิงรางวัล Gold Disc Award สาขาเพลงดิจิทัลยอดเยี่ยมค่ะ ในปีต่อมาค่ะ พวกเธอกวาด สาม รางวัลจาก Gaon on Chart K-pop Award สาขาศิลปินหน้าใหม่แห่งปี เพลงแห่งปีประจำเดือนสิงหาคมจากเพลง Whistle และเพลงแห่งปีประจำเดือนพฤศจิกายนจากเพลง Playing with Fire ค่ะ ต่อมาในเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ Blackpink ออกสตูดิโออัลบั้มชุดแรก The Album อัลบั้มประสบความสำเร็จไปทั่วโลก และได้กลายเป็นอัลบั้มที่ขายดีที่สุดอันดับที่ ห้า ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ด้วยยอดขาย หนึ่งจุดห้า ล้านชุดเลยทีเดียวค่ะ และเป็นอัลบั้มขายที่ดีที่สุดตลอดกาลของศิลปินหญิงชาวเกาหลีใต้ ในปีเดียวกันนั้น วงออกภาพยนตร์สารคดีชื่อ Blackpink Light Up the Sky ซึ่งออกฉายทาง Netflix ด้วยค่ะ ทั้งนี้กิจกรรมอื่นๆที่ได้ออกทางรายการโทรทัศน์ ลิซ่าได้รับคัดเลือกแสดงในรายการเรียลลิตี้ชื่อ Real Man ออกอากาศครั้งแรกในวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายน สองพัน ห้าร้อยหกสิบเอ็ด ทางช่อง เอ็ม บี ซี รายการเกี่ยวกับชีวิตการเป็นทหารของเหล่าคนดังที่สถาบันกองทัพเกาหลีในยองชอนค่ะ การแสดงของลิซ่าครั้งนี้ทำให้เธอได้รับเลือกเป็นตัวละครแห่งปีจาก เอ็ม บี ซี Entertainment Award ในเดือนพฤศจิกายน เธอเปิดช่อง YouTube เป็นของตัวเองภายใต้บัญชีชื่อ Lily Film Official ค่ะ โดยที่วิดีโอจะเน้นไปที่การเต้นหรือ Vlog เป็นหลักในเดือนมีนาคมค่ะ ช่อง YouTube ของเธอมีผู้ติดตามมากกว่า หก ล้านคนค่ะ ต่อมาค่ะในเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ลิซ่าก็ได้รับหน้าที่เป็นที่ปรึกษาการเต้นในรายการ Survival เพื่อค้นหาศิลปินกลุ่มหญิงวัยรุ่นวัยฝัน ซีซั่นสองค่ะ ทางช่อง ไอ ชี อี และวัยรุ่นวัยฝัน ซีซั่นสาม เพื่อค้นหาศิลปินกลุ่มชายในเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ สำหรับความนิยมในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ลิซ่าได้รับเลือกให้เป็นบุคคลแห่งปีจาก The Standard ลิซ่ากลายเป็นศิลปินเคป๊อปผู้ที่มีชื่อเสียงจากประเทศไทยและประเทศเกาหลีใต้ที่มียอดผู้ติดตามใน Instagram ส่วนตัวมากที่สุดค่ะ โดยมีผู้ติดตามมากกว่า ห้าสิบห้า ล้านคน และยังคงเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องค่ะ
Me with the pieces.
และสำหรับลิซ่าสาวน้อยชาวไทย ไม่มีคำว่าธรรมดาแน่นอนค่ะ พร้อมเช็คยอดติดตาม ไอ จี ของลิซ่าหลังปล่อยคลิปโซโล่ฉบับเต็ม บอกเลยว่าวินาทีนี้ร้อนแรงมากค่ะ เขาดาวรอวันที่ สิบ กันยายนไม่ไหวแล้วล่ะค่ะ เพราะโซโล่เดี่ยวครั้งแรกของลิซ่าจะปล่อยในวันนี้ก็ดูเหมือนว่าจะสร้างความฮือฮาไปทั่วโลกไม่หยุด และตอนนี้ค่ะ ทางค่ายก็ปล่อยทั้งภาพและคลิปออกมาอย่างรัวๆ ให้แฟนๆฮือฮาทุกวันค่ะ อย่างเมื่อค่ำคืนของวันที่ สอง กันยายนที่ผ่านมา ลิซ่าก็ได้ปล่อยคลิปทีเซอร์ฉบับเต็มออกมาให้ได้ชมกันค่ะ แถมยังเพิ่มความฮอตขึ้นเรื่อยๆ ทำเอาพุ่งติดเทรนด์โลกในเวลาอันรวดเร็วค่ะ โดยคลิปที่ว่านี้คือลิซ่าอยู่ในชุดแซ่บๆ และโหนโซ่ไปมา บอกเลยว่างานนี้ปังปุริเย่มากค่ะ และเมื่อเข้ามาเช็คใน อินสตาแกรม ของลิซ่าก็พบว่ายอดการติดตามได้เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องค่ะ โดยเมื่อวันที่ หนึ่ง และ สอง กันยายนนั้น ยอดการติดตามรวมกันคือ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นแปดพันสองร้อยเก้าสิบเก้า เลยล่ะค่ะ และเมื่อหากย้อนกลับไปเช็คของเดือนสิงหาคมที่ผ่านมา รวมแล้วยอดการติดตามพุ่งขึ้นทั้งหมด หนึ่งล้านเก้าแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยยี่สิบ เลยทีเดียวค่ะ เห็นไหมล่ะคะว่าเด็กไทยคนนี้ไม่ธรรมดาแน่นอนค่ะ เกินต้านรวมสถิติของลิซ่าโซโล่บอกเลยว่าทุบทุกความปังรวมทั้งหุ้นของ วาย จี ด้วยค่ะ เรียกได้ว่าอัลบั้มโซโล่เดี่ยวที่ปังเกินต้านสำหรับลลิษาโซโล่เดี่ยวครั้งแรกในชีวิตค่ะ ไอดอลสาวลิซ่า Blackpink จะมีกำหนดปล่อยเพลงเต็มๆให้กับแฟนๆทั่วโลกได้ฟังกันในวันที่ สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้แล้วค่ะ ซึ่งงานนี้ก็ได้รับการตอบรับสุดร้อนแรงจากแฟนๆ โดยมีรายงานว่ายอดจองอัลบั้มนี้ทะลุ หนึ่งแสน เร็วที่สุดในหมู่ศิลปินเดี่ยวหญิง เท่านั้นยังไม่พอนะคะ ยังพุ่งกระฉูดทะลุ เจ็ดแสน ในเวลาเพียงแค่สี่วันเท่านั้นค่ะ และที่สุดของที่สุดก็คือล่าสุดมีการเปิดเผยว่าลิซ่าเป็นศิลปินหญิงผู้ทรงอิทธิพลในแวดวงแฟชั่น โดยมีตำแหน่งการันตีเป็นถึง Global Brand Ambassador ซึ่งสามารถสร้างมูลค่าให้กับแบรนด์ซีรีนมากกว่า หนึ่งแสนล้านบาทค่ะ และวินาทีนี้ค่ะ สามารถดันให้หุ้นของ วาย จี พุ่งขึ้นจนแตะจุดสูงสุดในรอบ แปด ปีถึง หกหมื่นสามพันสามร้อย วอน อันนี้ถือว่าเป็นสถิติที่สูงเป็นอันดับที่สองในประวัติศาสตร์ตลอดระยะเวลา สิบ ปีของ วาย จี เลยทีเดียวค่ะ
I just need to clear my head.